สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่ๆจัมโบ้แบบนี้คุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรเลยนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหาผ้าไทยนะคะผ้าไทยเป็นของขวัญของฝากคุณลูกค้าขารุ่นนี้นะคะ ดีงามมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ คุณลูกค้าขาราคาผืนละนะคะ ถ้าแบบโอน สองร้อย บาทค่ะ เก็บเงินไปทางหน้าบ้าน สองร้อยห้าสิบ บาท หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกซื้อเป็นเซตโปรโมชั่นนะคะ ที่ทางร้านนะคะ จัดทำไว้ให้นะคะ คุณลูกค้านะ packing ใส่ถุงแก้วสวยงามมากๆ คุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสั่งซื้อ หนึ่ง ชิ้นนะคะ ทางร้านก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ให้เช่นเดียวกันนะคะ แบบโอน สองร้อย บาท เก็บเงินไปทางหน้าบ้าน สองร้อยห้าสิบ บาท ถ้านะคะคุณลูกค้านะคะสนใจสั่งซื้อบอกว่าอยากเลือกนะคะ อยากช็อปเพิ่มเติมคุณลูกค้าขา ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เบอร์โทรเบอร์นี้คุณลูกค้านะคะ เราทางร้านของเราใช้เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวนะ คุณลูกค้าคะนำเบอร์โทรเบอร์นี้ไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ แบบโอน สองร้อย บาท เก็บเงินไปทาง สองร้อยห้าสิบ บาท ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่ๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกซื้อนะคะ สี่ผืนค่ะ สี่ผืน แปดร้อย บาทสี่ผืน แปดร้อย บาทใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะวันนี้นะคะ นุ่มแถมให้ฟรีเพิ่มเติมอีกหนึ่งผืนเลยค่ะ คุณลูกค้าคะรับเซตนี้เลยซื้อสี่แถมหนึ่งคุณลูกค้าคะจ่ายเพียงแค่แปดร้อยบาท จัดส่งฟรีเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจบอกว่าอยากสีเลือกสีผ้าเพิ่มเติมด้วยคุณลูกค้าคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะนำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ ไปแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาก็จะขึ้นโลโก้ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราแบบนี้เลย จะขึ้นโลโก้ตัวนี้เลยแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขา ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ คุณลูกค้านะไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะมีแต่สีสันสวยงามนะคะ คุณลูกค้านะอยากเลือกอยากชมเพิ่มเติมคุณลูกค้าจ๋าแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่บอกว่าอยากเลือกผ้าเองคุณลูกค้าขาร้านเรามีผ้าให้เลือกให้ช็อปเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้านะคะแอดไลน์เข้ามาละกันเนาะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสวยๆทุกผืนเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าโอ้ยนุ่มเลือกให้สวยอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยว่าจะรับกี่เซตนะคะ คุณลูกค้าคะหนึ่งเซตนะคะสี่ผืนแปดร้อยบาทวันนี้นุ่มแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนค่ะคุณลูกค้าขาแปดร้อยบาทคุณลูกค้าจะได้ผ้าขาวม้านะคะผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่ๆแบบนี้นะคะถึงห้าผืนกันเลยทีเดียวคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยอยากตัดเป็นกระโปรงอยากตัดเป็นกางเกงนะคะหรือว่าจะไปตัดเป็นชุดแสกสวยๆคุณลูกค้าขาตัดเป็นเสื้อคลุมตัดได้เลยค่ะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะคุณลูกค้านะงานผ้าไทยนะคะงานผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะนุ่มๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาใส่ยางยืดแล้วสวยนะใส่ยางยืดแล้วสวยคุณลูกค้าวางผ้าได้เลยอยากวางผ้าลักษณะรูปแบบแบบไหนนะคะคุณลูกค้านะวางผ้าได้เลยจะวางเป็นแบบว่าครึ่งๆแบบนี้ก็ได้นะจะเป็นลายเชิงผ้าแล้วก็เป็นลายของตัวผ้าที่เป็นลายสก๊อตแบบนี้ได้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะสวยนะแบบนี้ก็สวย <laughs> นะคะ ออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบคุณลูกค้าขาจะใส่แบบเป็นเอวยางยืดเนาะเวลาเราเดินทางอะไรเงี้ยเราก็ใส่สบายๆใช่ไหมคะหรือว่านะคะจะเป็นกระโปรงนะคะ กระโปรงทรงสอบเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ก็ได้ค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบ นิ้วก็พอดีสวยนะ คุณลูกค้าก็สามารถนะคะออกแบบวางลายผ้าได้เลยนะคะ จะชอบวางลายผ้าแบบไหนก็เลือกได้ตามใจชอบเลย คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะสวยไหมสวยดีเนาะคุณลูกค้าขาถ้าให้ทางร้านตัดให้เหรอคะถ้าให้ทางร้านตัดให้คุณลูกค้าขาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ใช้ผ้าขาวม้านะ ใช้ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนะ ตัดเป็นกระโปรงวันนี้คุณลูกค้าขาตัดเป็นกระโปรงทรงศอกคุณลูกค้าสามารถสวมใส่นะคะ ไปสอนถ้าคุณไปไปสอนอ่าไปสอนไปสอนหนังสือได้ ถ้าเป็นข้าราชการก็สามารถสวมใส่ในวันผ้าไทยได้ด้วยคุณลูกค้าขาสวยค่ะ สวยมากๆด้วยนะคะ ตัดเป็นทรงสอบสวยงาม คุณลูกค้าขาตัดเป็นทรงสอบสวยงาม ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าขานุ่งก็จะเป็นผ่าด้านหลังแบบนี้เนาะ ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาสวยงามเก็บทรงสอบสวยงามมากๆ นุ่มใส่รอบเอวสามสิบค่ะ สะโพกสี่สิบค่ะ ความยาวของกระโปรงตัวนี้อยู่ที่ สามสิบ นิ้ว นุ่มสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร คุณลูกค้าขานุ่มว่ามันพอดีใส่พอดีสวยเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ามันสั้นไปหรือว่ามันยาวไป คุณลูกค้าสามารถแจ้งนะคะ รายละเอียดไซส์ของตนเองเข้ามาได้เลย เดี๋ยวนุ่มตัดให้ โอเคนะคะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ชอบนะคะ ผ้าไทยวางแบบไหนบอกได้ วางแบบไหนบอกได้ คุณลูกค้าขาการวางลายผ้าคุณลูกค้าสามารถบอกได้นะคะ จะเอาอ่าจะนำนะคะ จะนำลายสก๊อตไปไว้ด้านบนแบบนี้ก็ได้ จะนำลายสก๊อตไปไว้ด้านบนแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วให้ตรงเชิงอยู่ด้านล่างแบบนี้ก็สวยนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วแต่เรานะคะ ออกแบบวางลายผ้าได้เลย คุณลูกค้าขาสามารถแจ้งได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนี่นุ่มวางลายผ้าให้ดูเลย คุณลูกค้าว่าตัดรูปแบบไหนได้แจ้งเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราออกแบบตัดเย็บเอง ออกแบบตัดเย็บเองนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้าชอบสนใจก็นะคะ กดติดตามหรือยัง กดติดตามกด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลย คุณลูกค้าขาชอบนะคะ ผ้าชอบผ้าใช่ไหม แล้วก็บอกว่าอุ้ยชอบงาน pattern ของร้านพี่เขาจังเลยใช่ไหม ให้นุ่มตัดให้ค่ะ ยินดีมากๆ คุณลูกค้าค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เลือกใช้ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ ตัดเป็นกระโปรงทรงสอบวันนี้คุณลูกค้าค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ จะเป็นผ่าด้านหลังนะคะ จะทำเป็นแบบซ่อนสวยงาม คุณลูกค้าขาเก็บงานให้ละเอียดเลยนะคะ คุณลูกค้านะ แจ้งรอบเอวสะโพกรวมไปถึงความยาวของกระโปรงเข้ามาได้เลย นุ่มใส่รอบเอว สามสิบ ค่ะ สะโพก สี่สิบ ค่ะ ความยาวของกระโปรงอยู่ที่ สามสิบ นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าสั้นไปหรือว่ายาวไป คุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยว่าคุณลูกค้านะคะ อยากใส่ที่ความยาวเท่าไหร่ก็สามารถบอกได้เลย คุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ถ้าวางแบบเฉียง ถ้าวางแบบเฉียงจะเป็นลักษณะแบบไหน ก็จะวางเป็นลักษณะแบบแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะ อันนี้ก็สวยนะ นี่ค่ะ น้องขออนุญาตลองทาบผ้าให้ดูนะคะ เราสามารถวางผ้าได้ได้หลากหลายรูปแบบนะ เราสามารถวางผ้าได้หลากหลายรูปแบบคุณลูกค้าค่ะ แต่ถ้าผ้าเฉียงเนี่ยความยาวอาจจะได้ไม่เกิน สามสิบ นิ้วนะคะ แต่วางได้ เออ สวยด้วยเนาะ วางผ้าเฉียง วางผ้าเฉียงแบบนี้ก็สวยนะคะ ดูดีมีมิติไปอีกหนึ่งรูปแบบคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงเปิดรับออเดอร์นะคะ สั่งตัดกระโปรงเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะสั่งซื้อผ้าขาวม้านะคะ ไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ ก็ใส่ถุงเป็นรูปแบบแบบนี้แหละคุณลูกค้าขาซื้อสี่แถมหนึ่ง แปดร้อยบาทเท่านั้นใช่ไหมหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอู พี่เขาแบบว่าออกแบบออกมาได้สวยมากๆใช่ไหมบอกว่าอยากให้พี่อยากให้พี่นุ่มนะคะ อยากให้นุ่มนะคะ ตัดเป็นกระโปรงให้ อยากให้นุ่มตัดเป็นกระโปรงให้ยินดีมากๆคุณลูกค้าขาสวมใส่ไปทำงาน สวมใส่วันผ้าไทยได้เลยนะคะ เพราะว่าผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนซักเครื่องได้สีไม่ตก และที่สำคัญนะคะ สวมใส่สบายมากๆด้วยนะคะ กับงานผ้าไทย ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ระบายอากาศดีไม่ร้อนค่ะ คุณลูกค้าขาเหมาะกับอากาศบ้านเราที่สุดแล้วคุณลูกค้าขาสำหรับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนรุ่นนี้ best seller ขายดีอันดับหนึ่งเลยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงวันนี้ต้องมาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษด้วยจากปกตินะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะ คุณลูกค้าขาไม่ว่าจะผ้าอะไรนะคะ ที่เรานำมาตัดนะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะผ้าพร้อมค่าตัด แต่วันนี้นะคะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นลดพิเศษให้เลยคุณลูกค้าขาอยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้ลองสวมใส่นะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ เลือกใช้นะคะ เลือกตัดเป็นกระโปรงแบบนี้อยากตัดสั้นนะคะ เท่าไหร่คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งแจ้งความยาวของกระโปรงเข้ามาได้เลย ถ้าคุณลูกค้าเคยใส่ที่ความยาวเท่าไหร่ก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้เราก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อสี่แถมหนึ่งมาให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ช็อปกัน ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามจ้า